ที่3นะครับไป เสียงออกข้างเดียวด้วย อะไรอ่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกผม OVER TD นะครับวันนี้ก็จะมาเปิดแปลกๆอีกนิดนึงเหมือนกับคลิปกวนๆกับน้องเว็บนะครับวันนี้คือไม่มีรายการนะครับเราจะมาดูคลิปโฆษณานะครับแต่เป็นโฆษณาสมัยก่อนเกี่ยวกับผีนะครับแต่ไม่ใช่ผีที่น่ากลัวนะครับนะแบบฉบับโฆษณายุคสมัยก่อนนะครับไปดู คลิปแรกกันเลยครับผม
ตอนนี้อยู่ที่บ้านร้างหลังหนึ่งครับ วันนี้
พี่ป๋อง
มาลองของกัน
วู้
เบอร์เกอร์ที่สอง
เจอจังๆ ของใหม่เบอร์เกอร์สเต็กไก่ซี
โฆษณาเบอร์เกอร์
ซอสเข้มไก่เต็มชิ้น ลองของเลยวันนี้
ไปดูคลิปที่2กันเลยครับผม
ณคอนโดหรูแห่งหนึ่งย่านพระโขนง
พระโขนง
อุ้ย ไม่น่าหมดอีกแล้ว
อาจจะได้ยินเสียงรถนะครับนะ
ไปด้วยจ้า ผู้คนก็แตกตื่น
ออกไปไม่ได้ก็สั่งออนไลน์ดิ
อันนี้โฆษณาอะไรอ่ะ
นั่นปะไร
สั่งออนไลน์
สมาชิกกรอกอีเมลแล้วกดยืนยัน
เลือกอาหารสด
เลือกมะนาว
10 แพ็คเลยละกัน แล้วก็เลือกวันเวลาให้เขามาส่งที่บ้าน กดสรุปการสั่งซื้อ
เทสโก้โลตัสช็อปออนไลน์สั่งง่ายส่งถึงบ้านคุณ
จ่ายเป็นเงินพดดวงได้ไหม
เงินพดด้วง
รอประเดี๋ยวจ้า
ไปแล้ว มาสว่างแล้ว วันนี้มืดไปดูโฆษณาอันที่3นะครับไป เสียงออกข้างเดียวด้วย อะไรอ่ะ เอาบ้าคลั่งแล้วครับตอนนี้ โฆษณาอะไรวะร้อนเหรอ โฆษณาร้อนแหละ อะไรอ่ะหลังกะสี
คน
โฆษณาหลังคา
โลกมันร้อน ใช้กระเบื้อง5ห่วงไตหลอดทูเย็น
เออ
เย็น เย็นหายห่วง
เอา โฆษณาหลังกะสีครับผม ไปดูโฆษณาที่4กันเลยครับผม เสียงดังชิบหาย ยมทูต
ใครชื่อบุญเย็น อ้าวญาติอุทิศส่วนกุศล
อะไรวะ
รับไปซะ
ฮอน
ได้ฮอนเม็ดเดียว
โฆษณาฮอน
สวรรค์
โอ้ กลายเป็นน้ำตกไปแล้ว
ฮอลเมนโทลิปัสเย็น ทุกขุม
โฆษณาฮอน ไปดูโฆษณาอันที่5ต่อกันเลยครับผม อะไรอ่ะ ภาพมันจะไม่ค่อยชัดนะเพราะสมัยก่อนนะ
ดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วแล้วยมว่าไงก็คงลงไปนรกโลกัน
โฆษณาอะไรอ่ะทุกคนวะ
กูวานหมอนี่เป็นใคร
บัญชีหนังหมา
นายเมธีมีเถิดอายุ39 ปีขับรถขับตามโค้งแปดแจ๊แจ๊
เอามันไปลงนรกขุมที่ 188
ท่านครับท่านครับ มันยังมีความดีอยู่ครับ ข้อมูลจากบริษัทข้อมูลเครดิต มันเป็นลูกหนี้ที่ดีของธนาคารชำระหนี้ตรงทุกงวดตลอด 12 ปีกู้เงินสร้างโรงงานมา9โรงไม่เคยชักดาบไม่เคยหมกเม็ด ไม่เคยล้มบนฟูกแม้แต่ครั้งเดียวขอรับ
เจ้านี่ซื่อสัตย์ดี อย่างนั้นเจ้าก็ไม่ต้องไปลงนรกอเวจีต่อไป
โฆษณาอะไรวะอันนี้ถ่ายยากมากเลยทุกคน
แต่มาเป็นสมุบัญชีในนรกนี้ตลอดไป
ธนาคารกรุงไทยสนับสนุนให้ทุกคนเปิดเผยข้อมูลเครดิตกับบริษัทข้อมูลเครดิตเพื่อประโยชน์ในการขอสินเชื่อของคุณเอง
อ๋อธนาคารกรุงไทย
เครดิตดีติดตัวไปจนตาย
ไปดูโฆษณาที่6กันเลยครับผม
ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นที่ไร่ชา คุณจะเจอ
อะไรอ่ะคนเหรอ คนมาเก็บชาใบชา ผีไม่มีหน้า โอไฮโอสวัสดี ผีฝน อันนี้ผีอะไรวะผีผู้หญิง เสียงในตำนานชิเมโจได หนอน โฆษณาอะไรวะผีไฟฉาย
ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นคุณจะเจอทั้งผีและยอดอ่อนใบชาดีอยู่ในกรีนที
อะไรวะ อ๋อ โฆษณาเกี่ยวกับน้ำไปดูโฆษณาที่7กันเลยครับผม
ซ่อมเร็วๆหน่อยดิ
ซ่อมแอร์เขามาซ่อมแอร์ไม่รู้โฆษณาอะไรอีกเนี่ยตัวเนี้ย
ตายแล้ว
ทายากวูหัวขาด โอ้
อยากเย็นก็มาซ่อมเองเดี๋ยว มีที่ไหนอะปุ๊บปั๊บจะเย็นเลยอะ
ผู้พักเอง อย่าบอกนะว่าโฆษณาแอร์ โว้โอ้ฮอน นึกว่าโฆษณาแอร์ชิบหาย ไปดูโฆษณาที่8นะครับเป็นโฆษณาตัวสุดท้ายครับผม โฆษณาตำนาน
ผีกระสือลูกมันชอบหากินตอนกลางคืนกินแต่ของเน่าๆเหม็นๆ
กระหัง
กระหังกระหังมันจะบินไปบินมา
อยากกินกล้วยอ่ะ
กล้วยนี่กินไม่ได้ของผีตานีเขา
ผีขนุน
คน ผีฟ้า
อ๋อผีฟ้า
แล้วก็เป็ด
อ้าว
อันนี้โฆษณาอะไรผมจำไม่ได้ไอ้ตัวเนี้ย
คนกำลังกินข้าวอยู่เนี่ย ไป
โฆษณาอะไรวะ อ๋อหลอดไฟหลอดไฟหลอดไฟ เฮ้ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามแล้วก็กด ไลค์ด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าเกิดชื่นชอบไอ้ตัวที่ผมมานั่งดู react ไอ้พวกเนี้ยถ้าชื่นชอบก็คอมเมนต์บอกได้นะครับถ้าไม่ชอบผมก็จะ กลับไปทำแนวเดิมนะครับพวกเกมกับพวกไอ้กล้ากันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
OTD OTD OTD.